สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยไหมครับ ทำงาน ตามหน้าที่ปกติ แล้วอยู่ๆมันก็มีงานชิ้นหนึ่งที่คน ไว้วางใจฝากมา แล้วงานชิ้นนี้ เราหาไม่เจอ เป็นเหรียญพระ ที่คนไว้วางใจเขาฝากให้มาเข้ากรอบทอง ก็เลย ให้เขาค้นดูว่ามีรูปภาพไหม แล้วได้มายังไง ลูกค้าก็ส่งภาพมาให้ดู ก็ได้มาจาก อาจารย์ท่านนี้ อยู่ที่นี้ ทีแรกเราก็มองแต่ภาพไม่ได้ ดูรายละเอียดข้างล่าง ก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงพบปรากฏว่าก็ยังไม่ยอมพบ มีวันหนึ่งย้อนกลับไปดู ก็ ทราบชื่ออาจารย์เจ้าของเหรียญ แล้วก็ ที่พักของท่าน ก็เลยเข้าไปในโซเชียล เข้าไปดูเรื่องราวเอ้า ท่านก็มีชื่อเสียงนะ สิ่งที่ท่านทำขึ้นมา มีลูกศิษย์ลูกหาที่นำมาใช้ ก็ให้คุณนะป้องกันตัวดี งั้นเหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ ที่จะต้องหาทางนำกลับคืนมาให้เจ้าของเหรียญให้จงได้ ก็เริ่ม เดินทางไป ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้แหละครับ
มาเอาทองแท่งค่ะ นี่เจ้าของค่ะ นางกวักนะคะ นางกวัก
ต้นไม้เกาะกลางถนนที่ต้นใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเป็นต้นไม้ที่ รากลึกแล้วก็ เดิมๆเนี่ยน่าจะปลอดภัย แต่ถ้านำ ต้นใหญ่ๆแล้วก็มาปักเลยนี่อันตราย โอกาสที่จะล้ม ลงมาทับรถในระหว่างสัญจรก็มี แวะหาเพื่อน ที่แกมีสวนปาล์มอยู่แถวนั้น เพื่อ ถามเส้นทางและข้อมูล ของการซ่อมทาง ก็ได้ รับความแนะนำอย่างดีเลยครับ หลังจากนั้นก็ไปแวะนั่งผ่อนคลาย กินกาแฟ นิดนึง ก่อนที่จะขับขึ้นเขา เป็นร้านกาแฟอยู่แถวห้วยยอด ช่างวุฒินี่แหละครับ ซ่อมให้ผม นี้เป็นภาพที่แคป จาก Google Map เป็นถนนที่แยกจากถนน หมายเลข 4ข้างหน้านะครับถนนหมายเลข 4สถานีตำรวจห้วยยอด ระหว่างทางที่ขับ เป็นเขา ก็ยังมีหมอก ตลอดอยู่ ถึงแล้วครับ ภาพ ศาลาใหญ่ แล้วก็ พระบูชา พระพุทธเจ้า แล้วก็นี่รูปอาจารย์เกิ้ง อันนี้เป็นภาพนางกวักถ่ายเอง บางรูปก็แคปมาจาก Google
รับจากมืออาจารย์เขาแล้ว
ก็โชคดี ตามที่ปรารถนา
เอาไป
ที่ปรารถนางานนี้ก็สำเร็จนะครับ หลังจากนั้นก็ เดินทาง เข้าจังหวัดกันตัง อำเภอกันตังจังหวัดตรัง สั่งอาหารกิน พออาหารมาส่งเท่านั้นแหละครับ ตอนสั่งอาหารผมเดินไปที่ ปลายท้ายร้านเป็นทะเลกันตัง มองเห็นเมฆก้อนใหญ่อยู่ พอจะลงมือกินเท่านั้นก็ มาเลย มาเยี่ยมเยียนเลยครับ ฝนลม สภาพฝนมา ลมมาแรงอย่างนี้เจ้าของร้านบอกก็ไม่ค่อยได้เจอ คลื่นลมจะมาแล้ว ตอนนี้ ทานอาหารเสร็จสรรพก็เดินไปเยี่ยมเยียนแม่ค้าที่ทำไปบริษัท เช้าวันที่สองหน้าวัดควนวิเศษอำเภอเมืองจังหวัดตรัง เข้าตลาดหาของกิน
นี่ก็ ถนนพระราม6หอนาฬิกาเมืองจังหวัดตรัง
เทวดาทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าโปรดจงมารับ เอาเรื่องบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้ในวันนี้ด้วยเถิดยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนติสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติ
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง
มันเสียหวนหวนกลับไปแล้วลามา ไปแล้วมา หาสามตัวอยู่
เดี๋ยวดัง ดังแล้วลำบาก ดู
อยากดังอย่าหวังความสงบนะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ดังแล้วลำบากสี่ห้า ครับอยู่สบายนี่แหละ แค่นี้ก็ไม่ทันอยู่แล้ว
เดิมเลย มาถึงถิ่น
เอาเลยจ้ะ กล้อง ลุงขั้นลำตับติดมันนิดนิดสัก303กลอง 201 กล่อง
หมูย่างขั้นต่ำ200
300 3 กล่อง ไป
ปาท่องโก๋7ตัว10 บาท ผัดหมี่30 บาท ข้าวเกรียบปากหม้อ40 บาท แกงจืด หมูสับถุงหนึ่ง40 บาท กินอาหารเสร็จก็เข้าสวน หากาแฟก่อนจะเดินออกกำลัง
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
เร็วแสน
จริงหรือเปล่าพี่ ของพี่ก็เคยผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรมาวางไว้หยิบเร็ว
ของพี่ครับ พี่สุดหล่อครับ
ถ้าเรียกธรรมดาพี่ไม่ได้ยิน
นี่ อันนี้ถึงจะทะลวงเข้าหูต้องมีคำว่าอะไรหล่อๆเนี่ยนะ
สุดหล่อได้ยินนะ ทองหล่อตีทองหล่อ ครับผมครับ
ไอ้แบบนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้นะครับ เท่าไหร่แล้วไม่รู้
มันแนบอยู่แล้วเนี่ย
มันแขวน
มันไม่ต้องเข้าหูไง
มันต้องเข้าหู
อ๋อ
มันก็จะสะเทือนสะเทือนเลย
เออ
ได้ยิน
มันเป็นอีกแบบหนึ่งยี่ห้ออะไรอ่ะ
ผมไม่แน่ใจผมสั่งออนไลน์ครับ
ซื้อในออนไลน์อ่ะอ๋อ
มันบันทึกเพลงไว้ได้
เพื่อนเดี๋ยวเป็นครูนู่น
มันไม่ต้องต่อบลูทูธผมไม่ต้องพกโทรศัพท์
ไปให้ข้าวต้มมัดมา
มันเป็นเหมือน MP3 สมัยก่อน
แล้ว มันเท่าไหร่อ่ะ32 กิกอ่ะหรือว่ากี่กิก
ไม่แน่ใจครับ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่อะไรของมันอ่ะ
ไม่ต้องใส่
อ๋อ
memory มันมีอยู่แล้ว
อ๋อ memory มี
ครับ
แล้วก็มีตัวชาร์จ
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ตัวชาร์จ
ที่แท่นอยู่ที่บ้าน
เรามาแปะแล้วมันก็เป็นสาย
อ๋อ
แล้วก็เสียบเข้าโน้ตบุ๊กแล้วเอาเพลงมาลงใน
ดึงเข้ามาเลย
ครับ
อ๋อ
เพลงที่เราชอบ
อ๋อ
เราไม่ต้องพกโทรศัพท์
เออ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 
แต่ว่ามันก็
อืม ไปเอาไปไม่ต้องไม่ซื้อ
ครับ ทำไมเราคิดเงินอันนี้ของพี่ใช่ไหม
ของพี่ครับ
ครับ
เดี๋ยวมีออเดอร์อยู่แก้วนึงนะ
ค่ะยังขาดอีกแก้ว อุ้ยตาย มันไม่ใช่ใส่120ไปใส่รหัสผ่าน
มีทั้งไทยและเทศนะเป็นลูกค้า
ลูกค้าเยอะค่ะ
น่ารักลูกค้าไอ้คนทำ
ขอบคุณครับ
ของลูกจิตอะไรจิตนี้ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอนนะ
ครับผม
โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ผ่านแล้ว หอมมากถามพระแล้วลูกพระลูกบอกว่า
อ๋อ
โอเคผ่าน
ดีครับกินได้ก็ดีแล้ว
พูดต้องเขาเลยเพราะเขารุ่น
ถ่ายหน้าคนทำไปให้พระดูหน่อย
ดีดีดี เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นนะ
เช้า
Yesterday it's raining.
อ๋อ
Yesterday you come. อุ้ย
อ๋อ
Very good, huh? Raining good.
อ๋อ yesterday rainy
Little bit, little bit.
อเมริกาโน่หรือว่า
อเมริกาโน่ครับ พวกกลาง
ของมิสเตอร์แกเหรอ
อ๋อของแกได้แล้วครับ
อ๋อแกรับไปแล้วเหรอ
ผ่านผ่านผ่านชั้นดีคุณแค่
ของพี่บีครับ
Many sugar, no good.
อ๋อ few sugar ถ้วยตะกี้
อันไหนครับ
ถ้วยตะกี้
อ๋อไม่มี
ไม่มีเนี่ย no sugar
เนี่ย
ครับ อ๋อ แบตลูกนี้ได้ทั้งวันไหมได้ทั้งงานไหม
ก็ ที่ผมใช้มาเอาอยู่ครับวัน
อ๋อแบตแล้วก็มาอินเวอร์เตอร์
ใช่ครับ
แล้วก็มาเครื่อง
แปลงเป็นไฟบ้าน
ผมก็ยังสงสัยว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบมีในตัววะ
ซื้อเป็น power bank ใหญ่มันแพงครับไม่ไหวหลักหมื่นนะครับ
ใช่ใช่ ผมว่าดีเอามาแปลงนี้ก็
แล้วเราทำแบบนี้ดีกว่า
ไม่แพ้
ใช่ครับผม
นี่ไม่ต้องซื้อ power bank ใหญ่หลักหมื่น แบต650อินเวอร์เตอร์อีกเท่าไหร่ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ 1,500
1,500 นะ 500 บาท
1,800อยู่ยาวเลย แล้วต้องมีตัวชาร์จที่บ้านอีกดิ
ใช่ครับ
อีก250ได้ไหมตัวนั้น
ไม่แน่ใจว่าซื้อมาเท่าไหร่นะซื้อมานานแล้ว
เออ เออเออ
แต่ก็คุ้มอยู่ครับผมใช้เป็นปี
เออเออ ความรู้รอบตัวเยอะนะเราเนี่ย
ไปก็ไปถามคนที่รู้อีกทีครับ
แล้ว สังเกตนะ
ผมก็ได้มาจากรุ่นพี่
อ๋อ
โน
translate <laughs> เขาต้องการขโมยแนวคิดของคุณซื่อสัตย์อย่างรวดเร็ว
พิกเตอร์
You see you see
ไปไหมครับเดินไปกันไหมครับ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก 8:15 รถไฟกรุงเทพตรัง จวนจะเข้าชานชาลาจังหวัดตรัง ทางซ้าย ได้ยินเสียงรถไฟแล่น ที่นี่ทางวิ่ง จะห้อมล้อมด้วยใบไม้ต้นไม้หล่นมา เจ้าหน้าที่ ก็ใช้เครื่องทุ่นแรง
บ้านข้างๆสวนก็เปิดเพลง เพราะดี จอดรถบขส.ขึ้นรถกลับบ้าน515 บาท สวัสดีครับ